สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัว อยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศซื้อขาย ยายหัสสิพาไปสอบถามราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้ เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแบบใดพี่น้อง สำหรับเช้าวันพฤหัส ตลาดหลักเจ็ดสิเปิดทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ เปิด ซื้อขายกันแต่เช้าๆพี่น้องเป็นตลาดเช้าเด้อจ้า ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็ให้มาแต่เช้าอย่ามาสายถ้ามาสายบ่มีงัวมีควายได้อพี่น้อง
15,000เด้อ
นี่พี่น้อง
160
เปิดไว้เท่าใดก็
35,000จ้ะ
35,000
จ้ะ
เปิดไว้35,000พี่น้องสูงอยู่ประมาณ160ฮอดอยู่ดอกพี่น้องฮอด160อยู่อะถ่วมหัวยายหัดไป ยายหัดบ่ฮอด
มันเก่ง
เงาหางเงาบักใหญ่พี่น้องหางลากดินเลยเด้อจ้ะ หน้าตาสวยๆพี่น้อง ออกสายหูเด้อพี่น้อง
สายหู
สายหู งามๆเลยจ้ะ พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้จ้า
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยงามสีแดงงามขนาดพี่น้อง แม่สาวบ่
ก็มาสมละจ้าได้เดือน สิเข้า2 เดือนแล้ว
เป็นงัวแม่สาวแต่ว่าทับแล้วพี่น้อง
ครับจ้า
ทับได้เดือนกว่าแล้วแม่นบ่
จ้า
ทับได้เดือนกว่าแล้วเด้อจ้านี่ โอ้ยงามงามเบิ่งสีเพิ่นโลดพี่น้องเบิ่งหูเด้อ
ผมโตพอพันงามอยู่ดอก
ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
จ้า
30,000
35,000
35,000ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยจ้ะได้มาจากตัวมื้อนี่
ได้มา2 ตัว
ได้มาสองตัวตัวนี้เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดไว้22
เปิดไว้22ตัวนี้45บวกอยู่พี่น้อง เปิดไว้
22,000
22,000พี่น้อง งามๆเลยจ้ะ โอ้ย
นี่ตัวนี้แหละเมื่อไหร่ง่วงงามมีสองตัวนี่แหละในตลาด
งามงามงัวงามพี่น้องงัวงาม งัวงามงัวเลี้ยงด้วยจ้ะ สวยๆเลยค่ะ
นี่บอกมันจะงามเลยดอกก็ใส่ได้ตัวนี้
ตัวนั้นสวย
มันจะงามอะไรดอกกลางไปหาดีดอก
<laughs> งามอยู่พี่น้องงามอยู่
สมแรงนี่เลย
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวด้วยพี่น้อง ใกล้สิได้ทับแล้วล่ะ แรงนี่ก็ได้ทับแล้วพี่น้อง
ขับแล้ว
งามเลยจ้ะราคาต่อรองได้คู่โตเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
065
065 016
3328
3328
จ้า พ่อควรสว่าง
สนใจโทรหาพ่อพวนได้เลยเด้อจ้า ค่ะ
ใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ค่ะ
เวียดนามก็มาอยู่ตัวนี้แหม เออ รอบนี้มาเนาะ รอบก่อนนี่เพิ่นไปสีถาดเพิ่นว่าถามเพิ่นว่าเอาบ่ไปหลักเจ็ดบ่ไปสีถาด
ตัวละล้านตัวละล้าน
เออละล้านมื้อนี้ละอ้อมื้ออื่นนี้บ่
มื้ออื่นไหน
นี่มันๆพี่น้อง หกตัวร้อยบ่
นี่นี่ 2 2 2 2 0 เจ้าพี่เอาซอยตัวนี้ให้วังนึงหัน มันอันวังนึงหันซื้อ 02 มันมาออก 00
ออก 00 เหรอ
เออออก 00 ซื้อขึ้นซื้อลง
อันพี่น้องนี่แม่ม่านเปิดไว้ 31,000 พี่น้องนี่ สูงอยู่ประมาณเท่าใดนั่นนี่
145 ครับ
145 เป็นบ่ 145 บวกว่าซั่นพี่น้อง ห้อยนัดว่า
ขั้นไหนพ่อ
เนี่ย
นี่นะนี่
31,000 ราคาต่อรองได้ ต่อรองได้แม่นบ่ตาย่อง ต่อรองได้อยู่บ่ ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ขายแล้วบ่นี่
แต่ลูกมัน 4,000
ขายแต่ลูก
บ่ ซื้อลูกมันมา
โอ้ ซื้อลูกมันมา
2,500
ว่า
ยูทูบเบอร์
ค่ะ <laughs> ว่าจะได้คะ
สบายดี
สบายดีค่ะ นี่ก็ไม่ได้ แล้วแล้วเนาะ เนี่ยพี่น้อง 31,000 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเปิดราคาไว้ ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง ท้องพร้อม เงาหางเงาบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ หางลากดินเลยจ้ะ งามๆ ราคาต่อรองได้ เพิ่นม่านได้จักเดือนแล้วเนาะนี่เนาะ ตาย่องม่านได้จักเดือนแล้วตาย่อง มันหลายเดือนแล้ว นมมันไข่แล้ว มันหลายเดือนแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่จักฮอดว่ามันจักเดือนบาดนี้ เด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองได้ เอาเบอร์มา เอาเบอร์มา 088 44 73644 สนใจโทรหาตายงได้เลยเด้อจ้า ค่ะ พ่อได้หยังมาเนี่ยเนาะพ่อมื้อนี้
แม่นเบิดเลยเนี่ย
แม่นเบิดแม่นบ่ ตัวนี้เปิดเท่าใดล่ะพ่อนี่
ตัวนี้เปิด 16
ตัวนี้เปิดไว้ 16 ว่าซั่นพี่น้องนี่ ความสูงอยู่ประมาณ 135 บวกอยู่พี่น้องนี่ เปิดไว้ 16,000 พี่น้อง อันนี้แม่ลูกนี่เปิดเท่าใดพ่อ
35,000
30,000
35,000
35,000 พี่น้อง
ลูกแม่ยัง
ลูก 35,000 แม่ลูก ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ 150 บวกอยู่พี่น้อง
150 แท้แท้บ้างละ
พี่น้องงามๆเลยจ้านี่ แม่ลูก ลูกตัวแม่
ตัวนั้นมานท้อง5 เดือนแล้วนะ
ตัวนี้ม่าน ท้องได้5 เดือนแล้วพี่น้องเปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนั้นก็35
ตัวนี้ก็35,000เด้อพี่น้องเด้อนี่ ท้องแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ประกันตรวจเรียบร้อย
ความสูงอยู่ประมาณ150ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้แท้ประกัน
ความสูงได้อยู่150เด้อพี่น้องเด้อนี่
ตรวจเรียบร้อยเด้อ
งามๆจ้ะตัวท้องเรียบร้อยเป็นบ่
ตรวจเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อย เพิ่นตรวจท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังตรวจเนี่ย
ร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
ติดบามันแดง
รับประกันท้องบามันแดง ติดแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
เรียบร้อยมีใบเรียบร้อย
ราคานี่ต่อรองได้กูตัวอยู่บ่คะนี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตัวนี้แม่นบ่พ่อ
ตัวนั้นแม่นะ14,500
14,500 14,500พี่น้องนี่สูงอยู่ประมาณ127 28นี่แหละพี่น้องความสูงเพิ่น งามๆเด้อจ้าเป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้องัวเลี้ยง
นี่ตัวนี้ก็15,500เนี่ย
ตัวนี้15,500พี่น้องป้าดสีหนังหนาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หนังหนา งามพี่น้อง14,500 14,500เนาะพ่อเนาะ นี่พี่น้องความสูงอยู่ประมาณร้อย
ตัวนี้
ร้อย
15,000ไหน
ฮะ15,500
พี่14,500
เออนี่แม่เว้ยตัวนี้15,500เด้อพี่น้องยายหัดเว้าราคาผิด
เครื่องดำยางดี
นี่งามๆเลยจ้านี่
แดง เครื่องดำ
หน้าตาสวยหนังหนาพี่น้อง15,500เด้อพี่น้องเด้อ สูงอยู่ประมาณ127 28นี่แหละพี่น้องความสูงเพิ่น แม่นบ่พ่อนี่
นั่นแม่
นี่ก็แม่นแม่ลูกแม่นบ่
แปด
แม่ลูกลูกตัวผู้ หมื่นเท่าไหร่ก็ว่า
8,500
18,500พี่น้องมี500ติดเด้อ <laughs> นี่งามๆฮะ
ตัวนี้เข้า ตัวนี้เข้าพันหา
อ้าวมีหอดราคาต่ำหมื่นบาท
นี่
9,500
บ่ได้มันยังขายแม่มันบ่ได้
9,500พี่น้องนี่ เนี่ย ราคาบ่หอดหมื่นได้พี่น้องสูงอยู่ประมาณ127 28นี่แหละนี่ สิความสูงเพิ่นสิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ราคาก็ต่อรองได้อยู่พ่อเพิ่นว่าตัวนี้เด้
ตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วพ่อสั่นพี่น้อง <laughs> ขายไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้ งัวแม่ได้พี่น้องเพิ่นได้แต่งัวแม่มางัวเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ นี่งามๆเลยจ้ะ หนูขอเบอร์ติดต่อค่ะ
087
087
932
932
9584
9584สนใจโทรหาพ่อ
สนใจโทรมา
พ่อหยังเนาะจ้ะ
พอซื้อปุ้งกับว่าอยู่โคกศรีสุพรรณ ซื้อปุ้ง ใหญ่ปุ้ง
ยายป่ง สนใจโทรหาพ่อป่งเด้อพี่น้องเด้อ
โคกศรีสุพรรณ
โคกศรีสุพรรณพี่น้อง
สกุลเท่านี้ละ
พ่อเพิ่นอยู่บ้านอยู่ทางโคกศรีสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อสนใจแล้วให้โทรหาพ่อเพิ่นได้เลยจ้ะงัวเลี้ยงมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ราคากะมักแบบใดก็ให้เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันบริสุทธิ์
สนใจโทรหาพ่อป่งได้เลยจ้า
ได้
หวัดดีค่ะยายนี่ได้หยังมาเนาะจ้า
มาหาซื้องัวบ่ได้งัว
มาหาซื้อบ่ได้งัว
หาซื้อคนบ่มันสิได้ง่าย
เนาะ หาซื้อหาซื้อหาซื้อ
แม่งบ่ทันเขา
บ่ทันแม่นบ่ มาสายบอกคือจังไหน
บ่สาย
โอ้
เขาต่อไปในนึงเขาลงมาว่าในนึงบริการ
โอ้เออ
คู่นี้เนี่ยห้อง27 28 ขาย24
บ่ บ่โอ้
เลยบ่ได้
เลยบ่ได้กันแม่นบ่ ค่ะ อัน ว่าหน่อยนะเปิดจังไดคะน่ะ
7,000
ตัวละ7,000
ฮะ 7,500สองตัวตัวหนึ่ง6,000
โอ้
7,000
ตัวนี้7,000เนาะ
ตัวอะไรอยู่
ต่อรองได้พี่น้องราคาบ่ฮอดหมื่นได้สี่ตัวนี้ราคาบ่ฮอดหมื่นนะ ตัวนี้6,000
ตัวนี้หมื่นกับ500นี่
สองตัวน่ะ7,500ว่าติ
7,500
ตัวนี้6,500บ่คือ6,000ซื่อๆ6,000ซื่อๆนี่6,000ซื่อๆพี่น้องนี่
7,500
สองตัวนั่น7,500งัวแม่เบิดพี่น้อง แม่เบิดนี่ ราคาบ่ฮอดหมื่น
หมื่น
ตลาดหลักเจ็ดมีเด้อพี่น้องมื้อนี้ราคาบ่ฮอดหมื่น เนี่ย ตัวนี้ก็
7,000
7,000ทวนๆนี่ห้องซื้อๆราคาห้องยังต่อรองได้แม่นบ่พ่อ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดูล่ะ งามๆเด้อพี่น้องสูงอยู่ประมาณเมตร20คู่โตอยู่พี่น้อง ความสูงเพิ่น นี่เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงหรือว่าเสียไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าแยกหันว่าเลี้ยงมันงามพี่น้อง มันก็พอเบิ่งอยู่หน้าก็บ่แม่นว่ายางงามเนาะ แต่ว่าหั้นพอเลี้ยงพอเอาไปใส่หญ้าอยู่ตัวนั้นแล้วค่ะ ราคาบ่ฮอดหมื่น ตัวนี้แม่นบ่
15,000
ตัวนี้15,000
ต่ออยู่
ท้องพร้อมบ่นี่ บ่ท้องเนาะ บ่ท้องเด้อพี่น้องเด้อ ราคา15,000ต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาในหอยเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
086
086
46
46
31
31
653ครับ
653สนใจโทรหาพ่อหยังเนาะจ้ะ
เตาง่อยครับพ่อเยอะเตาง่อยครับ
สนใจโทรหาหอยย้อยเตาง่อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่เตาง่อยบ้านเพิ่นอยู่เตาง่อยพี่น้องนี่ งัวราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้องนี่ งามๆเลยจ้ะนี่ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่คะนี่
โอ้ยตัวผู้บ่หรือตัวแม่น่ะลูกน่ะนอนอยู่
เออเปิดเพิ่นเปิดไว้25
เออเพิ่นว่าจะได้ยินว่า25ว่าแต่
โอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยสามลูกมันน่ะ นั่นนั่นเจ้าของมันกำลังมา
25,000ว่าซั่นพี่น้องแม่ลูก ลูกตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ25,000ลูกตัวแม่ตัวนั้น สองราคา25,000แม่ลูกลูกตัวแม่ย่างดีพี่น้อง
เออ เออตัวแม่ตัวแม่ลูกมันก็บ่รู้จัก
เออ ลูกตัวที่เท่าใดเนาะจ้านี่ ลูกตัวที่สองพี่น้อง 25,000
ต่อเอา
ราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ ต่อรองได้บ่จ้า ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อออกซาโลเล่พี่น้อง
มันเป็นแต่เรื่องของมันเนาะ
สวัสดีค่ะยายน้อย
จ้า
ค่ะ ของพ่อแล้วมีแจ็คตัว
มีสองตัว
นี่บ่มีโคมนี่บ่
บ่มีเท่าโคบนี้บ่
มีแต่โคมนี่ ขอเบอร์ติดต่อจ้า
095
095
472
472
5691
5691สนใจโทรหา
ตัวนั้นพร้อมตัวนั้นพร้อม
พ่อหยัง ตัวนั้นพร้อม
ของยายหน่อยนี่แหละตัวนั้นน่ะมาเบิ่ง
ตัวนั้นของยายหน่อยเนาะเบอร์ยายหน่อยเนาะนี่เนาะ
จ้าเบอร์ยายหน่อยคือกันนี่แหละ
เบอร์ยายหน่อยพี่น้องความสูงเพิ่นสิอยู่ประมาณ140พี่น้องความสูง140เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้
ตัวนี้เนี่ย23
ตัวนี้เปิดไว้23,000พี่น้อง
แมนลูกมันตายเสือกข้องข้อตายเจ้าของค่ากินตะเหล่า
โอ้ ออกมาแล้วเสือกของข้อ
ได้2 อาทิตย์กว่า
ได้ 2 อาทิตย์กว่าแล้วโอ้ยเจ้าของ
เจ้าของก็ยิบ7 เข็มหัวซัก มือนั่นมืองัวตายน่ะ
ง่วนั่น เออ
ค่ากินตะเหล่าตะลาย
ดีเป็นหยังเนาะคนบ่ไปเนาะ
ได้ลูกแม่สีแดงสีว้ายลูกมันน่ะ
ลูกนั่นแต่ลูกของหมอย่างนำแล้วเด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นของเสือกว่าซั่น
ของเสือกลูกได้อันไม่เจ้าของประคาตะเมา
พี่น้องลูกได้ใหม่ๆ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
สูงอยู่ประมาณ140พี่น้อง
งัวเลี้ยงงัวหนังหนา
งัวเลี้ยงงัวหนังหนาดีอยู่พี่น้อง
ตรงลูกงาม
แต่ว่าลูกเพิ่นเขาก็ออกมาได้2 เดือนแต่ว่าเสียกของข้อ เสียกของข้อก็เลยตายพี่น้องงัวน่ะ
2 อาทิตย์กว่า
ออกมาได้2 อาทิตย์กว่าแล้ว ราคานี่ต่อรองได้ มีสองตัวนี่ติตัวนี้แม่นบ่
ของลุงไทย
บ่ โอ้ อ่ะขอ โอ้ได้แล้วเนาะเบอร์ขออีก
คือเก่า คือเก่า095
095
472
472
5691
5691สนใจโทรหาหอยหน่อยได้เลยได้จ้านี่งามๆเลยพี่น้องงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงนี่งัวเลี้ยง หลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเป็นตลาดเช้าเด้อพี่น้อง ตลาดเช้าอย่ามาสายเด้ เปิดทุกเช้าวันพฤหัสพี่น้องแต่มาสายบ่มีงัวมีควายเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าฮอด2 โมงนี่คืองัวเบิดแล้วเด้อพี่น้องเขาเจ้าก็ผู้ใดขายเขาเจ้าก็แก่เมื่อเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่ได้ขายก็เอากลับเมื่อไว้คอกพี่น้อง ผู้ใดได้ขายเขาก็เอาไปส่ง นี่พี่น้องเขาเจ้าส่งพร้อมเด้ งามพี่น้องเซโลเล่ สูงประมาณเมตร20พี่น้องเท่าไหร่ก็
15,500
15,500พี่น้องเซโลเล่งามงามพี่น้องตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอันมากกับเป็กพุนนี่พี่น้องส่ง500 โลแม่นบ่
500 โลครับ
ส่งฟรีได้500 โลเด้อพี่น้องเด้อ
500 โลครับ
<laughs> ฟรีแม่นบ่ ฟรี500 โลสั่นราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
พอครับ เพิ่มเป็น25,000ครับ ส่ง500 โลเพิ่มเป็น25,000 ก็จะไม่ให้ลงเยียลาดิ
<laughs> งามงามพี่น้องนะ
ประมาณ 500 โลมาส่งไหน พอถึงมาส่ง
สวยพี่น้องสวย มีจักโตค่ะมีจักโต
สองตัวครับหน่อย
สองตัวตัวนั้นเปิดเท่าไหร่คะนั่น
ๆตอนนั้นก็15,500กัน
ตัวนี้ก็15,500คือกันว่าสันพี่น้องส่งฟรีได้500 โลเด้อ พี่น้อง งามงามพี่น้องสูงประมาณเมตร 20พี่น้อง ยายหัดวัดด้วยสายตาเด้อพี่น้องเด้อยายหัดบ่ได้มีตลับเมตรวัด
ขายขอส่งฟรี500 โลจะรับ
ส่งฟรี500 โลว่าสันพี่น้องราคา นี่ ราคาต่อรองได้คู่โตเนาะ
จ้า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 
ราคาต่อรองได้คู่โตเด้อพี่น้องเด้อ ตัวแม่ทั้งสองตัวพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
92
092
695 0926953814ครับ
ไอ้บ่ทัน
092
092
695
695
3814
3814
แม่ห้อยสังเด้อสกลนครเฮานี่ล่ะ
นายหอยสังเด้อพี่น้องเด้ออยู่สกลนี่ล่ะพี่น้อง นี่สนใจโทรนายหอยสังได้เลยจ้านี่ โทรซาเบิดว่าสั่นแล้วว่าฝ่าวโทรเห็นคลิปแล้วให้ฝ่าวโทรหาเราเลยเด้อจ้าพี่น้องงัวเป็ดงามงามเป็ดตะเลี่ยงพี่น้อง สนใจโทรหานายหอยได้เลยจ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ควายงามพี่น้อง เปิดไว้100,000ว่าสั่นแม่ แม่ลูกอยู่บัตรลอดนี่ แม่ลูก แม่ลูกลูกโตแม่ แม่ลูกลูกโตแม่เปิดไว้100,000ต่อรองได้บ่นี่
ลูกเบิ้มต่อได้ครับต่อได้
ลูกนั่นลูกเบิ่มเด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้ว่าสั่นนี่ งามงามพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ลูกเบิ่มเด้อพี่น้องเด้อลูกเบิ่มพันล้าน
สมตัว
แม่มันน่ะสมโตแม่นบ่
เออสมตัวอยู่งั้น
ทับไว้แล้วเรียบร้อย
ครับอยู่จากบ่อน้ำพาน
ทับไว้แล้วพี่น้องแม่เพิ่นน่ะบ่ทันได้ผ่านพี่น้อง งามพี่น้องงามงามงาม เบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้100,000 งัวราคาหลักแสนพี่น้องเข้าตลาดหลักเจ็ดมื้อนี้เบิ่งบันท้ายรถพี่น้องโอ้ควายควาย ควายราคาหลักแสนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกได้สองตัว สองตัวพี่น้องสองตัว เจ้าสิเฮ็ดหยังพอ
คนลืมข้าว
บ่ นี่ของหอยโหลดพี่น้องของหอยโหลดพังโคนเท่านี้ละพี่น้องนี่ มันอยู่ทางพังโคนพี่น้อง
99,500มันก็ขายแล้วบ่ฮอดแสนดอก
บ่ <laughs> ราคาต่อรองได้เนาะหอยโหลดขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
086
086
026
026
8130
8130สนใจโทรหาหอยโหลดพังโคนได้เลยเด้อจ้า